ลูกเหมือนพวงองุ่นเลยนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ พามาอัปเดตเนาะ ไอ้ใบหอมเรานะคะ ที่ว่าเมล็ดเขาร่วงลงเองนะคะ แล้วก็ผักไอ้ ไอ้ กุ้ยช่ายใช่ไหม หรือว่าขึ้นช่าย ขึ้นช่าย สับสนนะคะ อันนี้นะคะ ที่ใส่ยำเนาะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่นี่ ขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ ขนาดตอนนี้นะคะ เริ่มอากาศนะคะ เริ่มเป็นน้ำแข็งนะคะ เขาก็ทนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใครอยากทำยำนะคะ มาถอนเอานะคะเนี่ย เยอะแยะเลยนะคะ ผักแพรวนะคะ ก็ตัดกิ่งนะคะ เขาก็แตกสดชื่นนะคะ นี่ก็ทนหนาวมากๆเลยนะคะ ส่วนสาระแหน่นะคะ เดี๋ยวให้ดูสาระแหน่นะคะ สาระแหน่อันนี้นะคะ ก็เริ่มจะ ตายแล้วนะคะ อันนี้นะคะใส่ลาบเนาะ อันนี้เป็นสาระแหน่รสช็อกโกแลตนะคะ ใครเคยชิมมั่งคะ สาระแหน่รสช็อกโกแลตนะคะ เหมือนเอ่อ เวลาเราไปร้านอาหารไทยเขาจะเอ่อให้ช็อกโกแลตที่เวลาเราจ่ายเงินเนาะ จะรสชาติแบบนั้นเลยนะคะ ดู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  เออ เป็นยังไงมั่งคะนี่ต้นหอม ผักชีลาว เม็ดร่วงขึ้นเองนะคะเนี่ยนะคะ ใบหอมนะคะ อีกหน่อยนะคะ ก็ถอน กินได้แล้วนะคะ เขาโตเร็วมากๆเลยนะคะ ใบหอมเนาะ แต่ว่าไอ้ผักไอ้ ขึ้นช่ายนี้นะคะ งามหอมมากๆเลย แค่โดนอย่างนี้นะ หอมมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศฝนไม่ตกนะคะ ประเทศอังกฤษนะคะ ก็เริ่มหนาวขึ้นทุกทุกวันแล้วนะคะ อันนี้นะคะ วันหยุดนะคะ พร้อมกับสามีนะคะ ตรงกันนะคะ ก็เลยชวนกันนะคะ ตัดหญ้านะคะ เป็นครั้งสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เพราะว่า หญ้าตอนนี้นะคะกำลังเขียวนะคะ พอเวลาหน้าหนาวนะคะ พอเราตัดครั้งนี้แล้วนะคะ หน้าหนาวเขาก็จะไม่โต เอ่อ เขาก็จะโตช้านะคะ เราก็ตัดได้ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าหน้าหนาวที่อังกฤษจะไม่มีแดดนะคะ แล้วก็เดินสำรวจนะคะ ดู สวนบ้านกรีนเฮาส์นะคะ ว่ามีอะไร ที่หลงเหลือใน ในนั้นมั่งนะคะ ที่จะย้ายเข้าบ้านได้เนาะ เพราะว่าเสียดายนะคะ เพราะว่าเราเพาะกว่าจะได้นะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ การใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ วันหยุดก็หาอะไรทำนะคะ ในบ้านนะคะ ในเรือนนะคะ ครอบครัวนะคะ เป็น สิ่งสำคัญนะคะ ในบ้านนะคะ หลังจากเลิกงานนะคะ หลังจากที่เราทำงานหนักๆนะคะ กันทั้งคู่นะคะ กับสามีนะคะ เราก็ใช้ชีวิตนะคะ อยู่บ้านนะคะ ถ้าเราอยู่เป็นนะคะ อยู่ที่ไหนก็หาความสุขได้นะคะ เราก็ช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันสร้าง ช่วยกันทำนะคะ ถ้าเกิดคิดอย่างนี้ได้นะคะ เราอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้มีความสุขเนาะ นั่นนะคะ บ้านครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราช่วยกันทำมาหากินเนาะ เราก็ช่วยกันทำสวน วันหยุดก็ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ จะเก็บออกนะคะ ใบเขาเยอะมากๆเลยนะคะ จะเด็ดผลเขาออกแล้วก็ใบนะคะ เด็ดออกให้มากๆเลยนะคะ เยอะๆได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเพลี้ยนะคะ เอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ เพลี้ยตัวสีเขียวๆนะคะ ก็เริ่มลงใบพริกนะคะ ก็เลยเด็ดใบออกนะคะ แล้วก็จะใช้สเปรย์นะคะ ผสมน้ำ แล้วก็น้ำ น้ำยาล้างจาน น้ำส้มสายชูนะคะ พูดจะไม่ถูกขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดนะคะ ฉีดให้ทั่วใบเลยนะคะ เพราะว่า เราสามารถฆ่าเพลี้ยได้นะคะ ค่ะ เราก็ไม่ใช้ เราไม่ใช้สารเคมีนะคะ เราจะใช้วิธีนี้นะคะ ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานนะคะ จะเป็นสารเกาะเนาะ น้ำยาล้างจานนะคะ ถ้าเกิดน้ำส้มสายชู เพราะว่าเพลี้ยเขาไม่มีผิวหนังใช่ไหมคะ เขาจะทำให้เพลี้ยนะคะ ตายได้นะคะ เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราเก็บต้นพริกต้นผักไว้ในบ้านตอนหน้าหนาวนะคะ มะเขือเทศก็รอบสุดท้ายของปีแล้วเนาะ นี่นะคะ ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าบางลูกก็ยังไม่แดงมากเนาะ แต่ก็เริ่มแดงนะคะ ก็เริ่มแดงทุกลูกแล้วนะคะ เก็บไปตำส้มตำใส่สลัดหลายรอบมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้อีกหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็มาเก็บให้หมดเลยนะคะ นี่จ้ะ ปลูกเองนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ตำส้มตำอร่อยนะคะ ใส่สลัดนะคะ ลูกเหมือนพวงองุ่นเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ผักไทยเรานะคะ ก็รอบสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็จะได้ปลูกอีกทีก็ปีหน้านะคะ อันนี้นะคะ ต้นอาร์ติโชกนะคะ ที่ว่าเพาะจากเม็ดนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกเขาจะต้นใหญ่มาก อันนี้เป็นพันธุ์ที่กินดอกนะคะ คอยดูนะคะว่าปีหน้านะคะ จะมีดอกให้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะ ตัดหญ้ารอบสุดท้ายของปีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ดูกว้างนะคะ พอตัดแล้วทำความสะอาดแล้วนะคะ ต้นกล้วยอีกหน่อยก็จะตัดใบเขาออก แล้วก็หาอะไรห่อนะคะ ไม่ให้เขาตายเนาะ ปีหน้าเขาจะได้แตกใบให้ใหม่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศสวนนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านนะคะ มา มาดูว่าเพาะอะไรไว้มั่งเนาะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ในข้างในนี้นะคะ เริ่มเพาะนะคะ ที่เป็นกระถางที่เห็นนี่นะคะ เป็นพริกหยวกเนาะ พริกหยวกที่ว่าใครเคยดูคลิปก่อนๆนะคะ ที่ว่าเราปลูกนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี อ่า ห้ากระถางนะ เป็นมะเขือยาวนะคะ นอกนั้นนะคะ สิบกระถางนะเป็นพริกหยวกหมดเลยนะคะ เพราะว่าปลูกได้ผลดีมาก แล้วก็ชอบทานพริกหยวกมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องการปลูกมะเขือ มะเขือยาวหรือว่าพริกนะคะ สามารถเพาะได้เลยนะคะ ตอนนี้ในบ้านนะคะ เราก็จะไม่ต้องรดน้ำแฉะนะคะ ใช้สเปรย์นะคะ ฉีดน้ำให้เขาแบบชุ่มๆก็พอนะ เพราะช่วงนี้อากาศจะชื้นนะคะ ถ้าเกิดใครราดน้ำลงไปแฉะนะคะ รับรองเมล็ดเน่าทันทีเลยนะคะ เคยผ่านประสบการณ์จริงของเรานี่เองเนาะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยปลูกของต่างแดนเนาะ เราก็จะเอาอะไรคุมไว้แบบนี้นะคะ ให้โดนแสงแดดได้ด้วยเนาะ คุมแบบนี้ไม่ให้หน้าดินเขาแห้งนะคะ เนาะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเช่นเดิมนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายค่ะ น้องแมว น้องแมวสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน อายกล้องเหรอ อายกล้องเหรอ เข้ากล้องไม่ชอบเหรอ ไหนว่าชอบกล้องไม่ใช่เหรอยะ ฮะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน นะ บ๊ายบาย